ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูนิวิฐบุญวัฒน์หรือหลวงพ่อบุญศรี ปัญญาธโร เจ้าคณะตำบลบางประมุง อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ ท่านมีนามเดิมว่าบุญศรีชาติกร เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2481 ปีขาน ณ หมู่ที่ 3 ตำบลบางประมุง อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ ศึกษาที่โรงเรียนวัดมโนราช ตำบลบางประมุง อำเภอโกกพระ จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก่อนหันมาทำงานช่วยครอบครัวหาเลี้ยงชีพ เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันพุธที่ 18 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2501 ณ พัทธสีมาวัดเกาะหงส์ ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหลวงปู่อิน อินทโชโต วัดเกาะหงส์ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระเอื้อนวัดเกาะหงส์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระทองล้วนวัดเกาะหงส์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าปัญญาธโร หมายถึงผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญา จำพรรษาอยู่ที่วัดมโนราช จากนั้นย้ายไปจำพรรษาที่วัดบางประมุง ศึกษาพระปริยัติธรรมด้วยความมุ่งมั่น ปีพุทธศักราช 2510 จนสอบได้นักธรรมชั้นตรีโทเอก จากนั้นฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่อิน อินทโชโต วัดเกาะหงส์ ศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณ วิทยาคม อักขระขอม การลงเลขยันต์ จนมีความชำนาญ นอกจากนี้ยังได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อพรหม วัดโกกพระใต้ ศึกษาวิทยาคมด้วยความวิริยะอุตสาหะจนสำเร็จ ลำดับการปกครอง ปีพุทธศักราช 2514 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดบางประมุง ปีพุทธศักราช 2536 เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2542 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลนากลาง ปีพุทธศักราช 2549 เป็นเจ้าคณะตำบลบางประมุง ลำดับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2533 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ในราชทินนามที่ พระครูนิวิฐบุญวัฒน์ ปีพุทธศักราช 2546 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโท ในราชทินนามเดิม ปีพุทธศักราช 2551 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอกในราชทินนามเดิม ผลงานด้านการปกครอง จัดให้มีการสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นตลอดปี สวดพระปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน จัดระเบียบการปกครองวัดแบบสามัคคีธรรม ไม่แบ่งแยกเป็นหมู่คณะ ยึดระเบียบปฏิบัติตามกฎมหาเถรสมาคม และท่านเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรม หลวงพ่อถือคติและได้พร่ำสอนบอกลูกศิษย์เสมอว่า เมื่อเรามีโอกาสได้มายืนจุดนี้ เราต้องนำสิ่งที่ดี และพร้อมที่จะให้โอกาสแก่ทุกคน เมื่อมีโอกาสทำความดี ต้องรีบทำ อย่าปล่อยให้โอกาสที่เรามีอยู่ ให้หลุดลอยไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยไม่ได้ทำอะไร
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่